สวัสดีค่ะเจอกันเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะเช้าวันนี้พี่น้องคงจะได้รับสันติสุขและมีความสุขกันมากๆนะคะพี่น้องที่รักคะเช้าวันนี้พระธรรมที่มาถึงเรานะคะเป็นพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกานะคะหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าค่ะพี่น้อง ซึ่งจะอยู่นี่ที่ข้อ สิบสี่นะคะหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะเป็นข้อที่เรียกว่าพี่น้องจะต้องชอบและประทับใจมากๆกล่าวไว้ดังนี้คือพี่น้องทั้งหลายขอให้พวกท่านตักเตือนคนที่เกียจคร้าน หนุนใจผู้ที่ขาดความกล้าหาญช่วยเหลือคนที่อ่อนกำลังและมีความอดทนต่อทุกคน อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องที่ที่รักทั้งหลายขอให้พวกท่านตักเตือนคนที่เกียจคร้านหนุนใจผู้ที่ขาดความกล้าหาญช่วยเหลือคนที่อ่อนกำลังและมีความอดทนต่อทุกคนขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะ อาจารย์เปาโลบอกกับเราว่าขอให้เราช่วยกันนะคะในกลุ่มของพี่น้องของเราเองและครอบครัวของเราเองนะคะให้เราตักเตือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกียจคร้านนั่นคือคนที่ไม่ทำงานคนที่ไม่ได้แสวงหารายได้หรือทำอะไรพิเศษนะคะหรือแม้กระทั่งการทำภารกิจก็มีความเกียจคร้านขอให้เราตักเตือนกันได้นะคะและขอให้เราหนุนใจผู้ที่ขาดความกล้าหาญทุกวันนี้นะคะหากว่าเราจะใช้ริมฝีปากของเราในการหนุนใจซึ่งกันและกันก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและดียอดเยี่ยมให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคนที่ขี้กลัวขาดกลัวขาดความกล้าหาญก็จะทำให้เขามีกำลังใจซึ่งกันเอ่อซึ่งกันและกันได้มากขึ้นนะคะต่อไปก็คือให้ช่วยเหลือคนที่อ่อนกำลังลงนะคะ เราคงก็จะต้องมองหานะคะว่าใครที่อ่อนแรงหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่าไป รู้สึกว่าเราก็ไม่มีแรงเช่นกันนะคะขอให้เราหนุนใจซึ่งกันและกันแล้วก็ดึงกันขึ้นมานะคะมองซ้ายขวาหน้าหลังนะคะที่เราจะช่วยเหลือใครได้บ้างนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือมีความอดทนต่อกันและกันพี่น้องที่รักคะทุกวันนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้เจอคนที่ถูกใจเสมอไปหรืออาจจะไม่ได้เจอคนที่ถูกต้องเสมอไปนะคะและทุกๆคนกำลังเดินทางอยู่เหมือนกับมีคำที่บอกว่าพระเจ้ายังสร้างเราไม่เสร็จนั่นเองนะคะเพราะว่าเรายังมีสิ่งที่ขาดตกบกพร่องกันทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระทำความคิดจิตใจหรือสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งใหญ่ก็ตามขอให้เราหนุนใจซึ่งกันและกันขอให้เราตักเตือนกันสำหรับคนที่เกียจคร้านหนุนใจคนที่ขาดความกล้าหาญหมดแรงนะคะช่วยเหลือกันสำหรับคนที่อ่อนกำลังลงนะคะแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะไม่ว่าเขาทำสิ่งใดผิดนะคะก็ค่อยๆพินิจพิจารณานะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินกันด่วนแบบเร็วนะคะและข้อข้อสุดท้ายก็คือขอให้เรามีความอดทนซึ่งกันและกันนะคะซึ่งก็จะเป็นหัวข้อที่ดีและสำคัญที่สุดนะคะพี่น้องที่รักคะถ้าหากว่าเราเอาพระวจนะของพระเจ้านะคะมาปฏิบัติเอาพระวจนะของพระเจ้ามาเตือนใจเราทุกวันนะคะพระวจนะนั้นก็จะอยู่ในใจของเราแล้วก็จะมีประโยชน์มากๆแล้วก็จะหนุนใจแล้วก็จะสร้างกำลังใจนะคะจำไว้เสมอว่าเราจะต้องบุกเมืองด้วยกันนะคะเราจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราจะรักกันนะคะเราจะหนุนใจซึ่งกันและกันเราจะมองหาผู้ที่ เราสามารถหนุนใจเขาได้นะคะมองซ้ายขวาหน้าหลังนิดหนึ่งนะคะว่าเราวันนี้เราจะสามารถหนุนใจใครได้บ้างนะคะเราจะเป็นกำลังใจให้ใครได้บ้างเราจะช่วยเหลือใครได้บ้างนะคะอย่าอยู่ตัวคนเดียวเลยนะคะเพราะว่าครอบครัวของเรานะคะเป็นครอบครัวพระเจ้าเป็นครอบครัวที่พระองค์อยากจะให้เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะมีความสุขสบายใจมีสันติสุขนะคะมองหาใครบางคนที่เราจะให้กำลังใจเขาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ